เดี๋ยวบทมันทำให้เกมมันได้เปรียบได้พี่ดูผมนะ ดูผมนะ กูไป
มันขยับรถแล้ว
พี่พี่พี่ตรงผมตรงผมตรงผม
มันลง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 มาเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตรงผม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 ผมเหยียบผมเหยียบผมเหยียบสอง
เจ็บมากมันเจ็บมาก โอเค
เฮ้ยล้มสอง
ผมเหยียบสามเหลือตัวเดียวทางขวาเหลือตัวเดียว
อีกตัวนึง เจ็บเจ็บเจ็บอีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บ
มันสีดาข่อยหูบ่ว่ามันเจ็บปานไหน
ข่อยข่อยมีเงินแค่ร้อยแปดสิบแล้วข่อยก็ซื้อเบียร์มันขวดหนึ่ง
มึงสีดากูแล้วมึงบอกว่ามึงสิให้กูห้าร้อยเฮียเอ้ยแล้วมึง
บัก ลาดละบัดนี้
มันสีข่อยสีแห้งหลายสีปันหมาปานคุ้ย
เงินผมเบิด
กูเจ็บดากหลายกูถึกสีดากมากมือนี่บ่ยอม
กูบ่
วันนี้ทีมเรามีควายหนึ่งตัวนะครับ ควายตัวนี้ชื่อว่า
ได้ บับบับบับ
ชื่อว่าใช่ คือยังมีแรงใช่ไหมพี่ตีสี่เนี่ย
ใกล้ละใกล้ละ
ตีสี่ชวนผมเล่นพับจีอันว่าคอนเทนต์คือไม่มีแรง
แต่น็อกแล้วเนี่ย
gaming
อ่าได้ได้
หมดแรง gaming นะครับเพราะว่า
ล่าง
ดึก
อ่า
อ่ะ
สภาพหมดแรง
สภาพก็คือเขามีแต่ร่างทองใช่ไหมแต่เป็นเราเป็นแบบร่างไม่มีแรง
ร่างศพจะไปโรฮอก
โบสหยาดอะไรอย่างงี้ผมไหวหมด
เฮ้ย เอาเลี้ยวเลย
คือมันต้องยึดบ้านบี้ให้ได้แล้วก็ข้างหลังให้ได้ก่อนน่ะไม่งั้นแบบเสียเปรียบมาก
ใช่ ไอ้ตีเดียวเปล่าวะสองสองตี
พี่มองไงที่เดียว
สามตีสามตี
<laughs> มองไงที่เดียว
ไอ้มองมองให้ขวาแรกไม่ได้มองซ้าย
โอเคโกดังเพียบเลยพี่เหมือนมันไปแบบชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะ
ไม่มีนี่จำเลยนะนะ
ไม่มีไม่มี
ทามมิ่งเอาดีมากเลย
มันไปลงโกดังไกลหมดเลยครับ
ไม่มี
มีเหรอ
นะผมเออมีมีมี
เฮ้ยเจอเจอเจอ โอ้โหปืน
เข้าไปยังเข้าไปยังเข้าไปยัง
ปืนดีจากกับม้า
เอาได้ได้ละ
เออ ไปไปไปข้างหลังละ
วิ่งหนีวิ่งหนี
แม่ง ขออนุญาตเปลี่ยนปืน <laughs> กูไม่ใช้แล้วปืนนั้น
อยู่ในโกดัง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 
ลาก่อนตลอดไป ไปเก็บมาดู เอายาไหม
มันเป็นเลย
อยู่ในโกดังหน้าผม
โอเค โกดังหน้าผมฝั่งนู้นนะ
ใช่ใช่ต่อไปต่อไปใช่ใช่ใกล้ไม่มีแต่เราวิ่งมาหน้าผมละอยู่นี่อยู่นี่สองตัวตรงนี้ติ๊กหนึ่ง ดักอยู่ดักอยู่ เอาง่ายมันอยู่โกดังข้างหน้าเราใกล้ๆเราเลย
โอ้โหคุณผู้ชมดูสเต็ปเบเกต
เดินมาละเดินมาละเดินมาละ
โอเค เดินสไลด์
วิ่งมาชิดตัวหนึ่งเข้ามาละ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมอ้อมข้างเดี๋ยวผมอ้อมข้าง
เอาไปเดินมีอีกมีอีก
สวยพี่
มีอีกมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่ง
มีอีก ฝั่งหนึ่ง
ไม่พลิกไม่พลิกเจอนะเจอนะ
ไหนวะ เจอ
เหลือหนึ่งหลังโกดังสวยหมดแล้วนั่นแหละ
เจออะไรวะ
ครบครบครบนี่ไงตายแล้ว
เอ้าหมดแล้วเหรอ
เอา วิ่งมันวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
<laughs> โอเค
ง่ายขึ้น
ไปไปไป
เฮ้ยใกล้ผมไปชิดเลย
ใกล้ผมประชิดเลย
หน้าผมหน้าผมวิ่งออก ตาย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 
โอเคคือถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องบอกผมก็ได้พี่ ยิงเลย
อยู่ด้านหน้าเราอยู่ด้านหน้าเรากำลังวิ่งมานะ อ่าบ้านสองชั้นตัวหนึ่งแล้วก็บ้านสามชั้นข้างหน้าเราเนี่ยใกล้
บ้านสองชั้นกับบ้านสามชั้นโอเค
ๆบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย นี่นี่นี่หลังนี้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 
หลังนี้หลังไหน
ใช่ติ๊ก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 เหลืองผมเห็นปะ
พี่เห็น ภาษาบ้านๆเลยคือพี่เห็นที่อะไร อ๋อเห็นละ
ไม่มันยิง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 
ยงป้อมยามป้อมยามนี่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 ชัวร์ชัวร์ ชัวร์ชัวร์แล้วก็กำลังเอ่อวิ่งไปทางนี้ mark สาม ผมเป็นหน่วยซิลพี่
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
เฮ้ยโอ้โหมันออกมาแล้วป้อมยามสองตัวพี่
รู้เรื่องเลยผมกำลังวิ่งไป ไปบีจี
นี่นี่ สามตัว
เลโก้เลโก้ บีคุณหกปะบีจีนี่คุณหก
โอเค
แต่เหมือนในโกดังหน้าเราแม่งเหมือนจะมีเลยวะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แต่ว่า
ผมเป็นที่ตัวหนึ่งอะอยู่สามชั้นแต่ไม่รู้มีไหมโกดัง
ทางไอ้ตรงแถวๆติ๊กฟ้าผมมี
เฮ้ยพี่
มีสามตัว
นี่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  หน้าผมซ้ายมือวะเฮ้ยนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยอยู่ในโกดังซ้ายซ้ายมีตัวนึงนะบีจีอย่าเพิ่งอย่า
เชื่อ
โหซ้ายมือซ้ายก็มีขวาก็มี
เพิ่ง ซ้ายมีซ้ายมีใช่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 ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงไอ้เหี้ยโกดังแม่งเนียนอยู่ด้วย
ชิบหายละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ในโกดังตรงนี้
โอเค
พอไกลแล้วก็ซ้ายเดินมานี่ซ้ายเดินมาบันไดหน้าผมบันไดหน้าผมบีจีบีจีซ้ายบีจีบีจีซ้ายซ้ายซ้าย
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้
แป๊บนึงกำลังไปกำลังไปกำลังไป
กำลังฮิวเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยว่าแล้วได้ยินเสียงปุ๊บไอ้เหี้ยมันเอาเลยสัตว์
แป๊บนึงพี่
มันจะมาซ้ำผมสองตัว
อืมน็อกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน
อยู่ในศพคุณกินหนึ่งตัวแล้วก็
โอเค
เดี๋ยวนะ
ตรงบันไดตัว
โดนกูดีโดนกูดี
สวยตัวท้าย
ตัวท้ายอยู่นี่
อยู่หน้าโกดังขวามืออยู่หน้าโกดังขวามือเจ๊เจ๊
ไหนไหน เฮ้ย กูนึกว่าน้องมันยิงอยู่
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย นั่นแหละเสื้อม่วง ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว เจอเจอ เฮ้ย
อืมเนี่ยอันนี้ซ้ำปะเนี่ยหรือ
อยู่ขวาใกล้ป่ะน่ะ นี่ไง
เ
อ๋อนี่
โอเค
ออไอ้เกย์นี่ไว้ใจได้ว่ะผมไม่ได้ด่าเขานะแต่ว่าเออ
ไปชิว
<laughs> ชื่อมันเก๋จริง และจังหวะนี้นั้น
เฮ้ยเอ้ยฝากฝากฝากเก็บ blue chip แล้วมาวิ่งมาชุบหน่อยทันนะทันนะทันทันยังทันอยู่แค่เก็บ
รีบชุบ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  ชุบบูชิปบูชิปบูชิป
blue chip พอ ทัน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 
โอ้ต้องต้องต้องเจ็ดวิ
เจ็ดวิได้อยู่ได้อยู่
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สามสองโอ้
ทัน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 
ย
สวยครับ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 
โคตรกอด
ดีแป๊ะ
เยี่ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็มีผลงานวะ ใช่
เฮียแม่งเงียบผิดปกติ
ไม่เป็นไรผมเข้า
เดินไปปุ๊บแม่งโผล่มาสองตัวพร้อมกันไอ้เฮียโคตรเฮียเลย
เข้าใจผมเข้าใจ ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องหยาบไม่ต้องหยาบเดี๋ยวผมนั่นเองโอเคปะ ผมนั่นเองอะ <laughs> นั่นอะไร
นั่นอะไรเออนั่นอะไร
นั่นดิ <laughs> ผมก็ไม่รู้กันเกตขอเออ
ศพผมศพผมยังเหลือใช่ไหมเนี่ยศพผมอะ
ศพพี่เหรอแรงลงแล้วมั้งเนี่ยผมดูแป๊บ
ตัดละ
ผมผมแบบเคี้ยวแบบเคี้ยวจน จนแหลกเลยพี่
<laughs> ผม ผมค่อยผมเอาไปแค่ยาไม่กี่ชุด
<laughs> ศพพี่ผมอ๋อมีมีของอยู่
ไอ้โดนยิงอ่ะผมโดนยิงนะเฮ้ย ขวาขวามันยิงผม เฮีย
เอา
เออใช่ตี้ใหม่มาตี้ใหม่มา
เอาตายคากลาง
อ่า
ไทยด้วย
อากาศ what the fuck
ตายต่อหน้าผมเลยอ่ะมากลับมาอีกรอบ
พี่แล้วบูชิปพี่อยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ เออวะ
บูชิปมัน recharge อยู่อันนี้ได้แล้ว
เอ้า อ๋อคือถ้าตายกลางอากาศคือไม่นับเหรอ
เออไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
เออดีว่ะเออผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยพี่ความรู้ใหม่
อันนี้เหี้ยจริง
เชี่ยตายก่อนหนึ่งพื้นชุบใหม่ได้เลย
เออ
แสดงว่าตี้ที่ยิงพี่แม่ง เอาเรื่องเลยเนี่ย ยิงแม่น
เออดิ
เออ
ตาตกเลยอะตกป่า
ยิงกลางอากาศนี่ไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะ เสื้อขาดกลางอากาศเลย
ธรรมดาตีคนไทยมันมารอแล้วไง
โอ้โห อ๋อที่คนไทย
ใช่มันมารอแล้ว
รอกิน
ดักเราออกเมืองอ่ะเออดักเราออกเมืองอ่ะไม่ช้าเราอ่ะเออดักเราออกเมืองอ่ะ
บุฟเฟ่นะ ใช่เหรอพี่
ยิงใครยิงเรา
อืมอาจจะแบบ
ไม่ยิงใครไม่รู้
อาจจะสู้กันอยู่แล้วก็ไปเจอพี่พอดีปะ
กำลังวิ่งมาเจ็บตัวหนึ่ง
ตัวนึงตัวนึง
เขามาเหรอ
อยู่อยู่อยู่บ้านแดงนี่
จริงตรงไหนได้เบเกตนะ
เฮ้ยเจอเจอนะในในในบ้านแดงในบ้านแดงล่าสุดมันวิ่งมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
บ้านแดงซ้ายมือหรือข้างหน้าข้างนั้น
ขวาขวาขวาเนี่ยเออใช่ใช่หลังนี้เลยเนี่ยที่ส่องอยู่เนี่ยใช่ใช่
อ๋อโอเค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 
โอ้ผมไกลว่ะเดี๋ยวผมมาลงกะเพราเดี๋ยวผมมาลงกะเพราเดี๋ยวผมวิ่งไปหา
โอ้ยนู่นนู่นนู่นเบเกตอยู่บนเขา
บ้านแดงก็มีนะระวัง
เดี๋ยวผมฟาบ้านนี้เสร็จเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปหา
อืม
อ๋อนี่ไงตี้มันจอดรถอยู่ตรงนี้ไว้ยผมผมเจอรถมาแล้วรถมันอยู่ติ๊กเหลืองผมไป ไอ้ตี้ที่มาแจมหลังเราอ่ะ
มันอยู่บนเขามันอยู่บนเขา
เฮ้ยมามามาขับมาเติมมันที่มันเองหลังมาแล้วเนี่ยเนี่ยตี้เนี้ยตี้สี่ตี้ห้าเนี่ยนะ
โอเคเรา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 ไม่สู้ดีกว่าเบเกตไป
ตี้ตี้คนไทยน็อกไปหนึ่งละ
ออกข้างหลังบดยัดสู้ไปก็เสียเวลาเปล่าอ่ะมันหลายตีเกินแล้วมันนอกวงอ่ะ เห็นดีกว่า
เขาสู้
เอาอะไรอีกคนหนึ่งเอาชิบหายละ เออช่างมัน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 เบเกตไม่ต้องไปละ
เราต้องเอาบูชิปเขา
ไม่ไม่ไม่ต้อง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 ช่างเลยช่างเลย
เขาจะเคว้งนะ
มันเยอะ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามา เขาเข้าใจว่าเขาตายเพื่อเรา เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นสองตี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันตัดกันเองไปสองแล้ว
มันไม่มันมันมันไม่ใช่ตี้เดียวอ่ะไอ้แบบนั้นก็เราก็สดุดีมันไงพี่ให้แบบเป็น วีรบุรุษ
เดี๋ยวบุรุษเหรอ
ใช่ นักชกพิกิน
โอ้มันยังยิงกันอยู่เลยไอ้เหี้ย
เอ่อ โอ้ขวาก็ยิงซ้ายก็ยิง
มันยิงกัน
โปชินกิก็ยิง
โอ้มันยิงกันอยู่นอกนอกวงเลยอ่ะ
เกียรติมียาเยอะ
ยิงกันนัวจัดเลย
เยอะพอยังครับตอนนี้
มีอยู่มีอยู่
โอเค
สี่อันน่าจะพออยู่มั้ง พออยู่แล้ว
พอแล้ว กินพร้อมยังโอ้ยเชียร์จักรยาน
พร้อมละผม
อยู่บนบนเขาลูกนู้นเลย
ใช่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 ไปข่าวมันยิงกันเองเดี๋ยวผมไปเอารถมา มันมีรถอยู่มั้งขวามือผมเนี่ย
โอ้แม่งน่ายิงหัวแม่งชิบหายเลยเนี่ย
เอาดิพี่ มันนิ่งอยู่เนาะค่อนข้างนิ่งอยู่
เนี่ยผมมีรถผมมีรถเดี๋ยวผมเอารถมาให้ไอ้เนี่ยมันน็อกมันน็อกมันน็อก
มันมัน ผมกำลังรอมันนิ่งๆอยู่ <laughs> มันทำอะไรอยู่เนี่ย มันเอาศพเพื่อนมันอยู่โอเค มันเป็นโรคอะไร อยู่นิ่งๆสิวะโอ้โหไกลเกิน ไม่ไหวอะไม่ไหวไม่ไหวไกลไปไกลไป
ไกลเกิน
เฮ้ย
เอ้ยมันต้องไม่บวกกันเองมันขับรถไปหากันนี่
โอเค
เนี่ยบวกแล้วเนี่ยที่หนึ่งกับที่สาม
พร้อมพี่ Let's go
เนี่ยเสียงปืนมันเดือดจังวะนอกวงอ่ะมันมีอะไรกับเราวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย
คือเราจะช่างหัวมันเลยไหม
เออเฮ้ยเชี่ยหมันไส้ที่เนี้ย
เอาดิ
ตีห้ามันใส่ตีห้า
เอาดูนะขอขอขอดูหน่อยเฮียแม่งแม่งมันคือตี้คนไทยเว้ยเฮียเนี่ย เอาแม่งหน่อยดิไอ้เฮียสุดละ
มันใส่ตีห้า
รู้ได้ไงวะ
แชมป์เนี่ย
หรอ
นี่นี่นี่มันอยู่เนินซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจอดจอดยิงมัน
เนี่ยมันอยู่บนเนินเลย
โอ้โห กำลังนัวเลย
เดี๋ยวนี้นี่นี่นี่วิ่งอยู่
อืม
หนึ่งเมตรสองเมตร
อืมเห็นช้าไปนิดนึง เราเราควรช้าไปเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเราได้ตัวหนึ่งกำไรแล้วหลาว
ควรได้ควรได้
ทำไงวิ่งไปเหรอ
แต่ด้วยรถ
ใช่ขับรถขับรถไปชิดขับรถไปชิด
โอเค
ต้องแต่ด้วยรถอย่างเดียววิ่งไปไม่ทัน
มามามา เราต้องขับออกซ้ายอะเพื่อความปลอดภัย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
โอ้โหอย่างแม่น
คนมัน
อะไรวะนะไม่ไม่เก็บบูชิมาเก็บบูชิมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย้ย ปลา
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเก็บบูชิให้เก็บบูชิ
อุ้ยปลาผิดระเบิด
บูชิให้เก็บบูชิให้เก็บบูชิให้รับรับรับ
โอเค
เล่นกันเลยเล่นกันเลย
ไปไปไปเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
โอ้โหมันแม่นจัด แม่งปลาบูโซทำไมวะเนี่ยกู
ยังยิงตกรถอีก
โอ้บูโซน บูโซนออก
โอเคไปชุบไปเกะกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราไปชุบกันเราไปชุบกันช่างมันไปกัน
เฮ้ย
โคตรไกลวงไมต้าเลย
อุ้ยอุ้ย
ชิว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 
เฮ้ ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ยโดนด้วย
โอ้โหแม่นแม่นไอหมอนี่มันเอาจัด
เออไอ้สุรแชมป์เนี่ย
โอ้
เข้าวงไปดักมันต่อ
ยังจะดักมันอีกเหรอ
ข้างหน้าเลยนี่หว่า
เมื่อกี้มีแบนเดดอีกไหมครับ
เนี่ย มีมีมีอันนี้ หมดละ
โอเค
อ๋อนี่บ้านขวาเรายิงฟรีนะ
บ้านขวา
อ่ะพี่นะสโมองเห็นปะ
อ๋อ
ใครบ้างมีใครอยู่นอกวงบ้างเราลองดูเราเราเราแค่แค่ยิงพอ บนหลังควันหมดเลยวะ
เฮ้ยนั่นไงตัวหนึ่ง
แต่ศพตาย
อันนั้นศพ โอเค
ศพมันศพพี่มันศพใช่ใช่
แม่งคอเอียง <laughs> แม่งนอนคอเอียง
ไม่เจอว่ะ แอบ
น่าจะ
ตะจะมาตัดสักตัวเดี๋ยวเราดูแป๊บ
ผมว่าน่าจะยิงกันเสร็จแล้วนะพี่
เปิดตัดได้สักตัวหนึ่งเราจะได้ไป
ไม่มีเลย โอ้โห
ขยับ
อ๋อมันอยู่ทางซ้ายนี่ไง
ไม่น่าได้ว่ะพี่
มันยิงกันไปสโมกข่าวทางซ้ายอ่าฮะ
เออใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดีกว่าช่างมันเถอะ
โอเค แม่งนอนเหม็นเหม็นคอเอียงเอาแม่งตายกันหมดเลย <laughs> ตายกันยกครัวเลยนะ
มีคนชุบมาด้วยเหมือนกันด้วย
พีจีเป็นไงในเมือง
กำลังไปหา
ได้ปะ
กำลังมองมองโอ้โหมีหลายหลังมีหลังนี้
อืม
หลังนี้
แม่ง
ตีมีตีมีตีตรงนี้ด้วย
แม่งยากว่ะ ตรงไหนนะ
มีหลายตีมากเลย ตรงนี้
โอ้โห
บ้านแห่งความตายก็มี
โอเคบ้านไม่มีกลิ่นทุกหลัง
เออผมไม่รู้ลงไหนดีลงโกดัง
นี่นี่มา
เฮ้ยโอ้ย
แล้วกัน
ลงมาลงนะเมืองนะเมืองขับมาแล้วขับมาแล้วมารออยู่
airdrop airdrop โอเค
มาเลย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 รออยู่รออยู่
นั่นมันรู้สึกจะเนี่ยแถวตรงเนี้ยมันมีตี
คือ
อ่าอ่า
หนึ่งมันพยายามจะโดดลงอะเมื่อกี้
โอเคเมื่อกี้มี airdrop นะข้างหน้าพี่อุ้ย
เออเฮ้ยโอ้โอ้ย
อุ้ย แม่งเอ้ย
โอเคโอเคผมมียานะผมมียานะเอาปะ
หิวเลย ผมมีผมมีอยู่ผมมีอยู่
ผมโดนตัวไหนดีเงี้ยตัวโกดังอะ
ไอ้นี่ต้องออกไว้พี่เจมส์นี่เนี่ยที่ผมอะที่
เออไปกันนี่เอายาน้ำสอง
ออกไปเก็บ airdrop แป๊บเดี๋ยวมา
แล้วก็ ข้างหน้าคือมี airdrop
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานี่นี่เดี๋ยวเราขับไปเล่นบ้านนี้กันบ้านนี้ไม่มีคนบ้านที่ผมทิ้งไว้อะเดี๋ยวเราเอารถไปเดี๋ยวขอเก็บ airdrop แป๊บเอ้ยเก็บไปแล้วอะ
พี่เอ่อทิศ N N W N W คนคนคนบ้านนี้
airdrop
หลายตี้ว่ะ
ขับไปฝั่งนู้นนะไม่ใช่ฝั่งผม
โอ้ขับผ่านเราขับขับผ่านผมผมมาเลย ไปไปไปงั้นเราไปดีกว่า
โอเค
ไปไปเรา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 ต้องขับรถไปทางนี้ทางนี้นี่เราไม่ไม่เราต้องไปเล่นฝั่งที่ตึงผมเว้ยถ้างั้นเราจะตายเราจะโดนดักหน้า
เราเราวิ่งบ้านละ โอเคโอเค ได้เลยครับได้เลย เชื่อละ
มันมันโดดร่มมาสี่ตัวตรงนี้ไหมผมว่าเราตายแน่นอนถ้าเราเดินไปหามันอะเราเสียเปรียบอะเดี๋ยวเก็บ bandage แป๊บ เฮ้ยรถรัสเซียมา จอดจอดตรงนี้ เราไปเลยดีกว่าเราไปเลยดีกว่าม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 า
โอเคเข้ามาเข้ามาไปเกตยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย
ผมผม
เห็นป่ะมันวิ่งมาสองตัวเห็นป่ะมันวิ่งมาสองตัวเห็นป่ะ
เห็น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินข้ามผมเดินข้าม
มาอยู่บ้านนี้ ที่ผมต้องยิง
ผมเดินข้ามเสียงนะ
รออยู่บีจีรออยู่
โอ้โอ้
เอ้ยมันจะชุบเพื่อนว่ะ ระเบิดไปได้ระเบิดไปได้มันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อน
อยากรู้
ไป
ไป
โดเนทเอาล็อกสอง
โดนโดนโดน
นอนน็อก
เอาเสีย ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถวงห้าแรงวงห้าแรงขึ้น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 
ไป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 
โอเคโอเคโก
ขึ้น เดี๋ยวเราไปชาร์จมาเลยเราไปชาร์จมาเลย ตัวท้ายแล้ว อยู่หน้าเรานะ
ครับพี่
ซ้ายมือซ้ายมือนั่นแหละ
ตามมันไปตามมันไป
พี่ยิงได้เลยตอนนี้
มาตัวท้ายแล้ว
อ้าวโดนกูดีเก็บเป้าเก็บศพเป้าเมื่อกี้
สวย โอเคครับ เราได้บ้านแล้วเอ้ยเราเรา
ไม่เป็นไรผมมียาอยู่
เอ้ยโอ้โหดีนะมา
โอ้โห ดีดี
สวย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 ครับสวยครับสวยครับสวยครับเรารอดแล้วเรารอดแล้วได้เล่นได้เล่น ทีนี้มุมนี้สวยมุมนี้สวย
ไอ้มุมแชมป์เลยนะมุมอร่อยเลยเนี่ย
เฮ้ โอเคโอเคเราต้องค่อยๆเล่นละแล้วดักที่ซ้ายก่อน อ๋อ รอดไปได้ไงวะ
เฉย
รอดไปได้ไงก็ไม่รู้นะงง ขวาเราน่าจะเคลียร์หมดนะอันนี้
ดูขวาให้หน่อยก็ได้นะผมตั้งโล่ตรงนี้นะพี่
ใช่ใช่ ได้พี่ อยากมีรถอีกสักคันเนี่ย
อืม
อยากขับไปตรงเนินนั้นนะติ๊กหนึ่งสวยเลย
ขวาขวาเคลียร์พี่ผมอยากได้ของว่ะ
เฮ้ยผมบักกี้วะ
จริงนะ
นี่เอาจริงป่ะถ้าพี่อยากได้จริงอ่ะพี่ขับรถเข้าไปฟาร์มบ้านนี้ทันนะบ้านที่ผมติ๊กเห็นปะ
โอเค
ฟาร์มทันนะตอนเนี้ยถ้าจะไปอ่ะ
ได้เลย วงจะบีบอีกห้าสิบวิ เดี๋ยวเอาของมาให้ เดี๋ยวมาทุกคน หวังว่าจะไม่มีนะ
ก็เดี๋ยวช่วยบีจีดักให้
อืม เฮ้ยไม่มีจริงว่ะ <laughs>
ที่ซ้ายต้องมาหาเราบีจีที่เนี้ย
อืม เสร็จกูละ
อืมคือมองมองผมมองมันอยู่
ใช่ใช่ใช่
เห็นล่าสุดอยู่บนหลังคาหายไปไหนไม่รู้
อื ม
ก็เห็นละ
ล้ม
สวยพี่
อยู่บ้านติ๊กหนึ่งเหมือนผมเลยพี่ เหมือนจะชุบกันได้อะแต่ว่าวงจะกินมาพอดีอะได้เยอะ
อ้าวตาย
ไปเกตพี่ไปของมาให้เพียบ
อ๋อเออว่ะ เฮ้ยเฮียตี้นี้แหละที่มันดักเราอะตี้ห้าตายแล้วไอ้ตี้ฟังอะไรนั่นอะ
เอาไป มี มี มีควัน มีควันอยู่อย่างนี้ด้วยไม่รู้มันอยู่ในควันหรือเปล่า
เออได้เลยดิ
ยิงแรนดอมเถอะ
เราเบียร์เพียบ
ตะวันแล้วพีจีมุมเปิดบ้านนี้นะเดี๋ยวบ้านขวายิง
มีอะไรให้ผมบ้างพี่
เอ่อยาสอง นี่หนึ่งคูณสี่
เฮ้ยมีมีมีพีจีติ๊กส้มมีติ๊กส้มมีอยู่อยู่นอนอยู่ตรงนี้เลย
นอนอยู่ตรงนี้
เห็นป่ะนี่นี่นี่
ก็เห็นอะไรแล้ว
ใช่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 
ไหนวะ
โดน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 
ล้มสวย เพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งหนึ่งเมตรสองเมตร
เพื่อนวิ่ง โอ้โหมีมีมีสไลด์ไอเชียนี่สเต็ป
โอ้กระสุนผมหมดกระสุนเจ็ดหมดเลย
แม่งสเต็ป
กระสุนเจ็ดหมด
นี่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 เอาเอาไปหนึ่งร้อยอ่า
แบ่งนะแบ่งนะ โอเคได้
วิ่งใหม่ตัวนึงโดน
ไหนวะ ไหนอะโดน
นี่นี่นี่วิ่งแล้ว
นี่นี่นี่เอ้ยป้อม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 อืม
โดน
อืมไอเชียไม่โดนสักนัดแม่งเอ้ย ตีสี่ สายตัวหนึ่ง ปั๊บไม่โดนอีกแล้ว
อ๋อหลังต้นไม้เห็นละ
อืมไม่โดน กูเครียดแล้ว กูเครียดแล้วโว้ย
เจ็บ
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เริ่มมีน้ำโหแล้วทุกคน ผมเริ่มมีน้ำโหแล้ว อืมขอสักนัด โดนเป้าเต็มเต็ม โอเค เราน่าจะต้องย้ายจุดแล้ว สวยครับทุกคนเมื่อกี้สไนผมแบบ ยิงไม่โดนเลยว่ะ
นอนอยู่ติ๊กหนึ่งผมตัวนึง
เอาโลพับมาด้วย บ้านนี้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 สองตัว
ใช่ใช่ วงเราอะเนี่ย เราเล่นได้แต่ผม
วงเราเหรอ เฮ้ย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 
คิดว่าผม
มีคนสู้
ผมต้องไปแปะเนินติ๊กหนึ่งว่ะเพื่อเพื่อไม่ให้บ้านออกแล้วก็เล่นเห็ด
เล่นเห็ด
บ้าน
เออ
บ้านบ้านนี้ยังมีอยู่
เล่นเห็ดโอเคบ้านส้มมีนะ
ตัว
เราควรเข้าไปเลยไหมตอนนี้
อ่ะใช่ถ้าถามผมอะเดี๋ยวผมขับไปเนินในนี่ให้
ได้
เราต้องใช้รถสองคันเดี๋ยวผมขับไปเนินตรงเนี้ยแล้วคำให้เนินติ๊กหนึ่งเห็นติ๊กหนึ่งผมปะ
ได้เลย
แล้วแล้วแล้วพี่อ่ะพี่ไปเนินเอาให้อยู่เหตุสองคน
ได้เลยมาเบเกต ให้ผมไปอยู่บ้านเห็ด
ใช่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 นี่นี่นี่ผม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 มุมผมสวยมาก
พีชีพ
นี่ผมขอละ
อื
ขอได้ผมขอได้
ม เฮ้ยได้ยินเสียง
เอ้ยพี่พี่ขับมานี่ได้เลยนะเนินติ๊กหนึ่งผมอะสวยกว่านะขับขับขับมาหนึ่งเลยใช่ใช่แล้วเอารถจอดปิดไว้
ขับไปนี่ โอเค
รถถังมารถถังมา
ตรงนี้นะ
รถถังคือที่ป้อมเห็ดสวยพี่พี่จอดจอดปิดป้อมเห็ดไว้นะ
ชึบ
น่ะเดี๋ยวที่รถถังอะนะกระสุนเราเยอะป่าวะ
เฮ้ย เชี่ย
ไม่เยอะแน่เลย
ปอมเห็ด
เฮ้ยลง
เป็นเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเก็บขึ้นมาอีกเหรอ
จะล้มสองตัว
ปะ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 โทษ
มันไม่มีกำบังพี่ถ้าพี่ถ้าพี่เอารถออก
พี่พี่พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่ทันได้ดู เออ อืม ตั้งโลก่อนแล้วกัน
อยู่ข้างรถข้างข้างรถ
ป้อมเห็ดป้อมเห็ดยิง โอเค
อยู่ข้างรถถังเลย
โอ้โห โอ้ยหัวเกือบแตก <coughs> สัตว์
อยู่บนรถถังอ่ะ
มันอยู่ข้างๆรถถัง
โอ้ยเฮียแล้ววงแม่งด้วยไอสัตว์
เดี๋ยวผมสละชีพเพื่อชาติไหมพี่
มี ซี โฟ พี่
ไม่
เฮ้ยมีเหรอ
ไม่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 มีแต่ว่า
อ๋อนึกว่ามี
เดี๋ยวบทมันทำให้เกมมันได้เปรียบได้พี่ดูผมนะ ดูผมนะ กูไป
มันขยับรถแล้ว
พี่พี่พี่ตรงผมตรงผมตรงผม
ลงมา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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงผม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 ผมเหยียบผมเหยียบผมเหยียบสอง
เจ็บมากเจ็บมาก โอเคพี่
เฮ้ยล้มสอง
ผมเหยียบสามเหลือตัวเดียวทางขวาเหลือตัวเดียว
ตัวนึง เจ็บเจ็บเจ็บอีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บเดี๋ยวขับไปให้เดี๋ยวขับไปให้
ทางขวาเหลือตัวเดียว
ตัวเองเจ็บมากมันนอนอยู่
เจอพี่เจอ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 
หมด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 
หมดโอเคสวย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 พี่สวยสวยสวย
เป็นไปได้ยังไง
บ้านเห็ดเลย
อยู่ในเหตุชั้นหนึ่งอยู่ในเหตุชั้นหนึ่ง
โอเคสองตัวสองตัว
ตรงนี้เลย เฮ้ยน็อกพี่นะผมชี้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 
โอเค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 
ต้องเอานะต้องเอานะตอนนี้ต้องเอาละ
เอาเลยเอาเลยผมยิงกดอยู่
แปดให้
พี่ผมระเบิดผมระเบิด
ขาว ระเบิดเลยพี่ระเบิดเลย อยู่ข้างในผมบังให้ผมบังให้
โอเค
ติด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 อยู่นี่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่หน้าประตูทางออกหน้าประตูทางออกผมบังอยู่ผมบังอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงได้ยิงได้ยิงได้พี่พี่
เฮ้ยกระสุนหมด
โอเค
เรียบร้อย
ว้า
สวยครับ
ยเป็นไปได้ยังไง
กระสุนหมดพอดี
ยิงทิ้งเลยเอ็กซ์ลูเซีย
แถมก่อนนอน
ไป
เฮ้ยนะพี่พี่ต้องพี่พี่ต้องไปเอา
ไปอยู่ในรถนู่น
พี่เจพี่ต้องเอาลงนะช็อตเนี้ยช็อตกับรถชนสามตัวแล้วเกมสี่อ่ะพี่ต้องเอาลงด้วยบอกเกมละ
ฮะ เออ ผม โอ้ยัดแค่แบบ
ไอ้ผมเลื่อนเลย
เฮ้ยเยอะกูทำไปได้ยังไงวะเนี่ย
เฮีย เออคือเมื่อกี้เหยียบสามนะโคตรเท่อะ
รถชนคว่ำหมดเลย
เออสามตัวไปเก็บแล้วกลับมายิงมันสี่ตัวหมดตี้เลย
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
งี้ผมว่าเป็น
เก็บสี่เลยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เอ็กคูเซียแล้วเนี่ยสกินเลเซียเลยเนี่ยมันไม่ไม่เท่เลยวะ
ที่เป็นที่เลย
<laughs>
ไม่เท่เลย
ไอ้เหี้ย
วาย